สวัสดีครับทีโอซีครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมา review กันครับกับหุ่นนะครับรุ่นปฏิบัติการพิเศษนะครับจากกันดั้มยูนิคอร์นนะครับซึ่งหุ่นตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่จะเรียกว่าหุ่นเบไม่ได้นะครับเนื่องจากประสิทธิภาพของเจ้านี้ครับเรียกได้ว่าเหนือกว่ากันดั้มรุ่นทั่วๆไปอีกนะครับเพราะในความสามารถของเจ้าตัวนี้ครับไม่ธรรมดาเลยครับนั่นก็คือนี่เลยครับ RGM 96X Jesta Cannon นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหุ่นรุ่นจ่าฝูงที่ถูกพัฒนาโดย Anaheim Electronics นะครับและถูกใช้ในปฏิบัติการของภาคยูนิคอร์นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายส่วนนะครับรวมถึงมีความสามารถที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเรามาเริ่ม review กันเลยดีกว่าครับกับ Jesta Cannon ครับแค่ก่อนอื่นเราไปดูในส่วนของตัวกล่องกันดีกว่านะครับในส่วนของกล่องครับก็จะเห็นว่ามีเจสต้าทั้งหมด3ตัวนะ1 2 3 นะครับซึ่งตัวที่จะ review กันในวันนี้ครับก็จะเป็นตัวตรงกลางตรงนี้เลยก็คือ Jesta Cannon นะครับซึ่งเป็น Jesta รุ่นติดเกราะหนักนะครับที่ถูกพัฒนาเกราะมาจาก Full Armor Gundam แล้วก็ Gem Striker นะครับเพื่อติดเกราะเข้าด้วยกันครับให้กลายเป็นรุ่นติดเกราะหนักแบบนี้นะครับรวมถึงนำข้อมูลของ J กันแล้วก็นำข้อมูลของ Gem 3นะครับมาประสานกันด้วยเลยกลายเป็นเจ้าตัวนี้ออกมานะครับเรียกได้ว่า เป็นตัวที่น่าเกรงขามแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะครับ อาวุธครับหลักๆก็จะเห็นตรงนี้ก็จะมี beam cannon นะครับอีกข้างนึงจะเป็นปืน Gatling gun นะครับซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ Gatling gun ธรรมดานะเดี๋ยวค่อยมาบอกทีหลังนะครับว่าทำอะไรได้และตรงนี้ก็จะเป็น beam rifle ติด grenade launcher นะครับซึ่งอันก็จะใหญ่ของคนอื่นเขาด้วยนะครับเนื่องจากสามารถยิงได้รัวกว่าแล้วก็มี magazine เปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับผมส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น hand grenade นะครับซึ่งสามารถยิงเป็น missile ออกมาได้ด้วยครับพูดง่ายๆคือมีจรวด missile ติดตามตัวด้วยโหดมากนะครับเอ้ยไม่ใช่ติดตามสิเป็น hand grenade ธรรมดานะครับขอโทษทีส่วนตัวข้างหลังครับจะเห็นว่าขี่ตรงบอร์ดตรงนี้อยู่นะซึ่งบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดสำหรับให้ mobile suit เนี่ยบินในชั้นบรรยากาศได้นะครับผมแต่ตัว Jesta Cannon ครับเนื่องจากมันติดเกราะหนักครับทำให้ความสามารถเนี่ยในเรื่องดักความเร็วครับก็จะด้อยลงไปนิดหนึ่งนะครับผม แต่รายละเอียดเนี่ยเราค่อยมาว่ากันเนอะเดี๋ยวนี้มาดูข้างๆกล่องกันดีกว่าครับอ้อลืมบอกไปตัวนี้ออกมาในปี 2013 นะครับตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเห็นว่านี่จะเป็นโมรูปต่อเสร็จแล้วนะซึ่งต่อว่าสีดำเข้มสวยมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นฉากแอคชั่นในเรื่องนะครับกับภาษาญี่ปุ่นที่ผมอ่านไม่ออกนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับชึบหมุนกลับมาครับ ก็จะบอกลูกเล่นต่างๆครับว่าขยับตรงไหนได้ทำอะไรได้มีอาวุธอะไรมาให้มั่งนะครับซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ให้ decal มาได้ด้วยครับรวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นฉากตามในเรื่องนะครับที่เป็น3ดาวดำของฝั่งสหพันธ์นะครับผม3คนครบพอดีผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าเป็นใครมั่งแต่ว่าก็มีให้เล่นใน Super Robot War นะครับ3คนนี้ โอเคครับผมตัวกล่องของ Jesta ก็เป็นเท่านี้นะครับซึ่งโอเคกล่องไม่มีอะไรมากที่นี่เขามาดูตัวของกันมาดูตัวโมนกันดีกว่าครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าตัวโมเดลครับ ให้อุปกรณ์มาเรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะเนื่องจากว่ากล่องนี้ครับค่อนข้างแพงเพราะว่ามันจะมีชิ้นส่วนของเจสต้าตัวเดิมมาด้วยบางส่วนนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนใหม่เข้ามาทีนี้ชิ้นส่วนเดิมครับมันสามารถประกอบได้ก็คือประกอบในส่วนของโล่ประกอบในส่วนของปืนนะครับแล้วก็ประกอบในส่วนของตัว ตัวเอวนะครับที่เป็น beam saber ครับเพราะงั้นต้องบอกว่าชิ้นส่วนเนี่ยเยอะมากนะครับผมมาดูกันทีละอย่างเลยดีกว่า อย่างแรกครับมือครับมือเนี่ยให้มาเยอะมากนะครับทั้งหมด 4 แบบ 7 อันนะครับก็จะมีมือแบบกำนะครับอันนี้นะก็คือกำมือปิดมิดชิดเลยนะครับมีมาให้ 2 ข้างนะครับแบบนี้ ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มือแบบ กลางนะครับแบบนี้ซึ่งอันนี้ครับก็จะให้มา 2 ข้างเหมือนกันนะครับ2อันซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ไม่สามารถใช้ถือปืนได้นะครับเนื่องจากปืนของภาค UC เนี่ยจะเห็นว่าไกปืนนะครับมันสั้นพอมาสั้นปุ๊บทำให้เนี่ยครับใส่ไม่พอนะครับ ก็จะ แปลว่ามืออันนี้ครับใส่ได้แค่ตัว beam saber เท่านั้นนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นมือแบบที่สามารถใช้จับปืนได้นะครับซึ่งให้มาแค่ข้างเดียวคือข้างขวาเท่านั้นนะครับข้างซ้ายจะไม่ให้มาส่วนอีก2อันครับจะเป็นมือแบบกลางนะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ แบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ารายละเอียดในมือก็คือพื้นฐานนะครับของกันดั้มทั่วไปไม่มีอะไรแตกต่างนะครับส่วนอาวุธอย่างอื่นที่ให้มาครับก็จะมีนี่ครับจะเป็นในส่วนของ backpack นะครับ part backpack ที่เป็น part เรดาร์นะครับสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับตรงข้างหลังแบบนี้ ชุบ ชุบทั้งสองข้างนะครับเท่านี้ครับในส่วนของ backpack ของ Jesta ครับก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแบบที่1นะครับอันนี้จะสำหรับเป็นสำหรับ communication นะครับก็คือเป็นตัวที่กระจายเรดาร์การสื่อสารให้ไกลขึ้นนะครับผม แบบนี้ก็จะเป็น backpack แบบแรกนะครับส่วนอย่างอื่นที่ให้มาครับจะเป็นปืนนะครับเป็น beam Gatling Gun ของ Jesta ตัวเก่านะครับซึ่งสามารถยิงได้ทั้งโหมดของ beam Gatling Gun แล้วก็โหมดของ Machine Gun ธรรมดานะครับในตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถถือได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วก็ในส่วนของตัว part ที่ให้มาอีกตัวนึงครับก็จะเป็นเอวนะครับแบบที่เหน็บ beam saber ไว้ซึ่งต้องบอกว่าดึงออกยากมากนะครับรวมถึงผมไม่มีเล็บด้วยก็เลยไม่สามารถแงะมันออกมาได้นะครับแล้วก็ให้ part beam มาแบบนี้แต่ Jesta Cannon ไม่ได้ใช้ beam หรอกครับเชื่อผมไม่ได้ใช้ beam saber แน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยความหนักของตัวเนี่ยเอาวิ่งกระแทกก็พอแล้วทีนี้ก็จะมีอย่างอื่นครับเช่นนี่ครับจะเป็นส่วนของ part โล่นะครับที่เจสต้าปกติเนี่ยติดตั้งไว้ข้างหลังนะครับและตรงโล่นี่ก็จะมีเป็น missile launcher ทั้งหมด 4 นัดนะครับซึ่งอานุภาพของมันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวแล้วก็จะให้ตัวจับมา 2 แบบครับเป็นตัวจับแบบตอนเก็บกับตอนเปิดนะครับก็คืออันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนตัวจับเอานะครับผม แล้วก็ปืนที่ให้มาครับอันนี้จะเป็นของ Jesta Cannon แล้วครับก็อย่างแรกเลยจะเป็น Beam Machine Gun นะครับที่เป็น Jesta Cannon Custom นะครับซึ่งจะทำให้ปืนเนี่ยยิงแม่นขึ้นเนื่องจากตรงนี้สามารถจับได้เพื่อให้ปืนนิ่งนะครับแล้วก็ปืนตรงนี้สามารถยิงได้ 2 โหมดคือโหมด Beam Rifle แล้วก็ในโหมดของ Beam Machine Gun นะครับ2โหมดรวมถึงเปลี่ยนกระสุนได้ด้วยครับให้เป็น Machine Gun ธรรมดานะส่วนข้างล่างก็จะเป็น Grenade Launcher นะครับซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากพัฒนาต่อมาจาก Super Napalm ของกันดั้มนะครับผม แบบนี้นะครับแต่ว่าลดอนุภาคลงแต่ทำให้ยิงหวังผลได้เยอะขึ้นนะครับไม่ได้ยิงแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ตัวแพ็คหลังอันนี้ครับแพ็คหลังนี้คือแพ็คหลังของ Jesta Cannon โดยเฉพาะนะครับโดยที่ฝั่งนึงครับจะเป็น Beam Launcher นะครับเป็น Beam Cannon ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงนะครับคือไม่ได้แรงระดับ Beam Magnum หรอกแต่ว่าต้องบอกว่าแรงขนาดที่สามารถทำลาย mobile suit ได้ในการโจมตีครั้งเดียวนะครับหรือสามารถยิงใส่ยานแม่ได้เลยนะครับส่วนอันนี้ครับ อันนี้เนี่ยเป็น ใช้คำว่าเป็น multi launcher นะครับ4ลำกล้อง ก็คือไม่ได้เป็นการยิงปืนกลอย่างเดียว จะใส่กระสุนอื่นได้ เช่นใส่จรวด missile ขนาดเล็กได้ หรือจะยิงเป็น beam machine gun ก็ได้นะครับ ค่อนข้างเป็นปืนอเนกประสงค์เลย แต่ต้องเลือกกระสุนก่อนใส่นะครับ อันนี้ข้อเสียนิดนึงนะพูดง่ายคือทั้งหมดเนี่ยครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ Jesta Cannon ที่ให้มานะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดอันนี้ออกก่อนชึบนะครับ แล้วก็ใส่โล่เข้าไปก่อนนะทางนี้ก็จะเป็นแบบของการติดตั้งโล่ธรรมดานะครับ ซึ่ง ค่อนข้างเท่ค่อนข้างเท่เลยนะครับผมมาทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว Jesta ดีกว่าครับ เรื่องของรายละเอียดตามตัวครับ ต้องบอกว่าทำได้ตามมาตรฐานทั่วไป HGUC นะครับ ก็คือสวยเลยแหละ สวยมากๆนะครับตัวนี้ แต่ว่าเป็นสีดำนะเพราะงั้นจุดบางจุดเวลาฝนเนี่ยก็อาจจะเหลือรอยได้เยอะนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วย เพราะตัวนี้ของผมก็ค่อนข้างเหลือรอยเยอะพอสมควรเลย ซึ่งจากเท่าที่เห็นดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี part ที่เป็นสีเทากับ part ที่เป็นสีดำเนอะ part ที่เป็นสีเทาครับจะเป็นเกราะหนักที่ถูกเสริมเข้ามาครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันหนามากนะครับ และเกราะพวกนี้ครับตรงที่เป็นจุดแบบนี้เนี่ยจะใช้ระบบเดียวกับของ Gem Striker ก็คือเมื่อมีการระเบิดของเกราะครับเกราะตรงนี้เนี่ยจะระเบิดกลับไปเพื่อให้ลดแรงของระเบิดลง โดยที่หุ่นเนี่ยจะไม่กลายเป็นอะไรนะ ส่วนเกราะที่เป็นตัวดำเทาๆแบบนี้คือที่เป็นหนาๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกราะที่เหมือนกับเอาไว้กันกระสุนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งปืนเม็ดถั่วทั่วไปของแซกหรือของเกียร่าซูรูเนี่ยไม่สามารถเจาะทะลุเข้าได้นะครับ แต่แน่นอนว่าไม่สามารถป้องกัน beam rifle ที่มีพลังงานสูงได้นะครับ เช่นของซีนาจูเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเป็นที่แขนครับ แขนข้างนี้เนี่ยเป็นโล่เล็กนะครับ ซึ่งโล่เล็กอันนี้เนี่ยสามารถป้องกันระเบิดได้เลยนะครับ คือสามารถป้องกัน grenade launcher ได้ หรือสามารถป้องกันปืนที่ยิงรัวๆได้นะครับ อันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนที่เอวลงมาครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยที่ขากับที่เอวจะมีเป็นจุด 3 จุดเนอะอันนี้ครับคือ hand grenade ก็คือ 3 จริงๆเนี่ยมันสามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็ปาได้เลยนะครับ อันนี้คือแบบหนึ่งเรื่องที่2ครับก็คือตัว hand grenade จริงข้างหลังครับสามารถจุดปะทุระเบิดได้ทำให้สามารถยิงเป็น micro missile หวังผลระยะไกลได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอาวุธอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทีนี้ถามว่านอกจากความแตกต่างของ Jesta Cannon แล้วเนี่ยว่ามันเกราะหนากว่าคนอื่นมันแตกต่างอะไรเพิ่มขึ้นJesta Cannon ครับจุดต่างก็คือจะใส่ thruster เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับในส่วนของตรงเท้าตรงขานะครับมันจะมี thruster เพิ่มขึ้นครับเพื่อที่ว่า Jesta Cannon ครับจะได้สามารถมีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะครับทำให้สามารถต่อสู้ในระยะประชิดหรือในระยะไกลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือความแตกต่างของ Jesta กับ Jesta Cannon นะครับก็คือใส่ booster ขึ้นมาเพิ่มเพื่อชดเชยปริมาณน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อาทิส่วนเรื่องจุดขยับครับต้องบอกว่าจุดขยับของ Jesta Cannon ครับเรียกได้ว่าถอดมาได้ดีมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะใส่จุดขยับนะครับเราถอดอันนี้ออกก่อนเนื่องจากว่า Jesta Cannon ครับจะให้สมบูรณ์แบบเลยเนี่ยจะต้องติดตัว backpack เข้าไปเนอะ ก็ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ เท่านี้ Jesta Cannon ของเราเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าติด Full Armor ครบทุกรูปแบบเลยนะครับ ทีนี้มาดูจุดขยับกันครับ จุดขยับอย่างแรกครับในส่วนของปืนครับ สามารถขยับขึ้นนะครับได้เกือบ 90 องศา ขยับลงครับมาติดที่ไหล่แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือพาดบ่ายิงแบบนี้เป็น shoulder cannon ได้เลยนะครับ ส่วนหัวครับ หัวเนี่ยต้องบอกว่าขยับได้ 360 องศาเลยนะครับ ไม่ติดอะไรทั้งนั้น ถึงจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันใหญ่จริงๆแล้วหัวก็สามารถขยับได้นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นลงได้ด้วยหัวครับจะนึกถึงเจกันเนะเพราะว่าเจสต้าครับถูกพัฒนานะครับต่อมาจากเจกันเลยทำให้หัวเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น Vulcan pod ขนาดเล็กนะครับ สามารถเอาไว้ยิงทหารอีกฝ่ายได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของแขนครับ สามารถหมุนได้360องศาครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับ ยกเว้นว่าผมเอานิ้วไปเกี่ยวโดนมือมันหลุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาส่วนตัวนะครับ ไม่เกี่ยวกับปัญหาคุณแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็กางแขนได้ครับ แต่ว่าแขนเนี่ยเราก็กางได้เล็กน้อยครับ เนื่องจากจะติดเกาะตรงนี้นะครับ ผมอันนี้คือข้อเสียนิดนึงแต่ไม่เป็นไรมากหรอก เพราะว่าเราก็ยกไหล่ขึ้นช่วยได้นะครับ แล้วก็สามารถขยับ ข้อศอกได้ 90 กว่าองศานะครับ สามารถหมุนแบบนี้ได้360องศา มือครับหมุนได้เต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดส่วนเอวครับเราจะต้องยกขึ้นมานิดนึงครับ ถึงจะสามารถบิดได้นะครับ เพราะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวล็อกไว้นะครับ ไม่ให้เอวหมุนได้เยอะเกินไปนะครับผม แบบนี้การหมุนเอวไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนขาครับ อย่างแรกเลยขาเนี่ยก็ต้องยกกระโปรงขึ้นก่อนนะครับ เตะไปข้างหน้าได้เต็มที่ครับ เตะไปข้างหลังจะติดกระโปรงหลังนะครับผม แล้วก็เตะไปข้างๆครับ สามารถดึงตัว rocket ไม่ใช่ hand grenade ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็หมุนขาแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดขยับ 1 จังหวะนะครับซึ่งค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง เนื่องจากว่าชิ้นส่วนนี้ครับประกบค่อนข้างแน่น มันจะขูดชิ้นส่วนตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันโดนขูดไปนะครับผม ส่วนเท้าครับก็แน่นอนครับหมุนฟรีมากๆนะครับทำให้ Jesta Cannon ของเราครับเรียกได้ว่ามีจุดขยับที่ค่อนข้างเยอะครับทำให้สามารถตั้งท่าต่างๆ ได้เรียกได้ว่า เต็มที่นะครับ เยี่ยมมากๆ ก็คือเป็น HGUC ครับที่คุ้มค่ามากนะครับเนื่องจากตั้งท่าได้เยอะนะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าเท่มากเลยทีเดียวครับส่วนที่นี่ถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ magazine กระสุนนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเป็นตามสเปคเจสต้าเลยก็คือจะเป็น sub arm นะครับเหมือนกับยิงกระสุนหมดปุ๊บก็ถอดกระสุนออกแล้วก็มี sub arm ดึงตรงนี้เนี่ยใส่ไปได้เลยนะครับ หรือจะสามารถนำมือมาจับแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไปเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยเวลาขับหุ่นเนอะมาที่นี้มาถืออาวุธกันดีกว่าครับ อาวุธประจำของเจสตาครับแน่นอนครับคือตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Beam Machine Gun หรือ Beam Rifle นะครับ ติดตั้ง Grenade Launcher ครับ ซึ่งเป็นรุ่นเฉพาะของ Jesta Cannon เนื่องจากมีแรงดีดที่ค่อนข้างสูงครับ เพราะมันยิงแรงมากๆนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยต้องใช้หุ่นที่ค่อนข้างหนักครับในการถือนะครับ แต่แน่นอนครับพอถือปุ๊บ ต้องบอกว่ามันเท่มากๆเลยนะครับตัว Beam Machine Gun ตรงนี้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยปืนก็จะมีลูกเล่นเพิ่มก็คือถ้าเกิดยิงไปใช่ไหมครับ ปกติในเรื่องครับมันจะเปิดแบบนี้ออกมานะครับ เราก็สามารถเปิดแบบนี้แล้วก็เอามือฝั่งนี้ครับมาจับไว้ได้นะครับ แต่ผมขอจัดท่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถเอามาจับแล้วก็ทำท่าตอนยิงแบบนี้ได้นะครับ เรียกได้ว่าโอเค ก็เหมือนในเรื่องเป๊ะเลยนะครับ เป็นตอนที่ยิงรัวมากเกินไปจนกระสุนเนี่ยกระเด้งออกมานะครับผมประมาณนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยหุ่นตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีจุดขยับที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าใช้ได้เยอะนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดเลย ทีนี้ครับหลายๆคนสงสัยแล้วว่าโอเค มันจะถือปืน 2 มือได้ไหมใช่ไหมครับคำตอบคือถือได้ครับ เราสามารถทำเป็น full blast mode ได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำ full blast mode เนี่ยก็ต้องพึ่งมือนี้ครับมือแบบกลาง โดยเราจะวางเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ซอกนิ้วครับ เหนี่ยวกับไกนะครับ แล้วก็นำปืนนี้ครับมาประกบนะครับ ให้ไหล่เนี่ยหนีบเอาไว้ นะครับ จะยากนิดนึง แต่เท่านี้ครับ ถ้าเกิดเราวางดีๆเนี่ยนะครับ วางดีๆนะ คือถือเนี่ยถืออยู่มันจะยากนะครับ ถ้าเกิดเราวางแบบนี้ครับ เราก็จะได้เจสต้านะครับ ตอนติดตั้งอาวุธครบ 2 มือ แล้วก็พร้อมให้ยิงกระสุนทุกอย่างไปแล้วนะครับ ซึ่งกระสุนเจสต้าก็จะมีครับ grenade launcher ครับทั้งหมด 12 นัดนะครับ beam rifle ทั้งหมด 2 แบบ ซึ่งเปิดของ machine gun mode ได้ grenade launcher 1 อัน beam cannon 1 กระบอกนะครับ Vulcan หัว 1 อันนะครับ แล้วก็ปืนอเนกประสงค์ 4 ลำกล้องนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เยอะมากแล้วก็โหดมากนะครับเจสต้าแคนนอนเนี่ยเป็นหุ่นที่ ถ้าเกิดพัฒนาเร็วกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าศึกตอนอามูโรสู้กับชาของภาคชา Counterattack ครับ ตอนสู้แอ็กซิสเนี่ย ถ้าเกิดตอนนั้นมีเจสตาแล้วอะครับ ผมคิดว่าศึกน่าจะจบเร็วกว่านี้เยอะเลยครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเจสตากับเจแกนเนี่ยครับ เจสตาเป็นหุ่นที่เหนือกว่าเจแกนเยอะมาก และที่สำคัญคือจะบอกว่าเจแกนนะครับ ก็เป็นหุ่นที่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ แต่เจสตาเนี่ยสูงขึ้นไปอีกครับ เพราะงั้นถ้าเกิดต้องรบกันจริงๆ และส่งเจสตาไปลุยครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่ Neo Zeon จะสามารถเอาชนะหุ่นระดับนี้ได้ครับ แถมยังสามารถ custom ได้เยอะอีกด้วยครับ ตัวเจสตาแคนนอนเนี่ยครับเรียกได้ว่า เป็นหุ่นที่สุดยอดนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ สมแล้วที่เป็นหนึ่งในหุ่นที่ผมชอบที่สุดจากกันดั้มนะครับผมโอเคครับ และนี่ครับก็คือรีวิวของ HGUC Jesta Cannon นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย